หลักโลหิตบทที่สี่สิบสองโฉมสะคราญใจอสรพิษ ครั้นแล้วสุราอาหารสามชุดถูกลำเลียงขึ้นมาสตรีงามกลางคนก็ดื่มกินโดยไม่แยแสสนใจทุกเรื่องราวผู้มาดื่มกินบนโต๊ะติดกับตังเหิงเอี้ยวิจารณ์เบา สตรีนางนี้เป็นใครฟังว่าเป็นเป่ามวยน้องสาวร่วมบิดาเดียวกันของประมุขป้อมเรียกว่าช่างหม้อรัง อ้อที่แท้เป็นนางอสูรเมื่อสิบปีก่อนแงกกวนอิมกวนอิมหยก ช่างหม้อรัง ถูกต้องท่านส่งเสียงเบาลงด้วย ดูท่าทีขายวิปลาสคุมข้าง เดิมสุราเยอะอย่าได้ต่อแย่เรื่องยุ่งยากตั้งเหิงเอี้ยฟังถึงตอนนี้ก็ได้คิดว่าสตรีงามกลางคนมีท่วงท่าขายวิปลาสจริงๆมีหน้าเล่าประกายตาจึงผิดปกติกวนอิมหยกช่างหมอรั่งเป็นนางอสูรเมื่อสิบปีก่อนนับเป็นครั้งแรกที่ตังเหิงเอี้ยได้ยินฉายานามนี้ นางไฉนวิปลาสคุมข้างเหตุใดจากบูซัวมายังที่นี้ นักพจชรานั้นเป็นไรไปแล้วตังเหิงเอี้ยหวนนึกถึงแผนฆาตกรรมเมื่อปีก่อนเกี่ยวอสูรปลอมคิดประทุษร้ายนักพจชราสตรีกลางคนนี้ฆ่าปิดปากแล้วหยิบฉวยระเบิดทลายภพ หมายระเบิดนักพจชรายังมีหัวหน้าฝึกสอนใหญ่สังกัดป้อมไร้เทียมทานอินทรีดำเป็นผู้จัดสร้างระเบิดทลายภพ ดูท่าผู้แอบอ้างปลอมแปลงเป็นเกี้ยวอสูรต้องเป็นคนของป้อมไร้เทียมทาน อย่างนั้นยิ่งมายิ่งซับซ้อนแล้วกวนอิมหยกช่างหม้อหลังมีความสามารถในเชิงสุรายอดเยี่ยมนักโชพริบตาก็ล่ำดื่มสุราไปหนึ่งป้านส่งเสียงว่า เพิ่มเติมสุรามา ผู้รับใช้ที่ยืนปฏิบัติอยู่ด้านข้างซึ่งซึมไม่กล้าเคลื่อนไหว กวนอิมหยกยกนิ้วเรียวงามขึ้นชี้ไปกล่าวว่า ผู้รับใช้เจ้าเข้ามาผู้รับใช้กวาดตามองอรหันเหล็กวูบหนึ่งจากนั้นสาวเท้าไปอย่างหวั่นไหวกวนอิมหยกชะไม้ชายตามองกล่าวว่า เจ้าไม่ได้ยินวาจาเมื่อคู่หรือไร ผู้รับใช้น้อมเอวลงกล่าวว่า ได้ยินแล้ว เจ้ากลัวว่าเราดื่มสุราแล้วไม่ชำระเงินทองหรือ ผู้ต่ำต้อยมิกล้า เจ้าสมควรตายจบคำตวัดมือวูบผู้รับใช้ล้มโคมลงมือเช้าชักกระตุกเล็กน้อยแล้วก็เงียบงันไปเหตุการณ์ครานี้ทำให้ผู้ชมดูอยู่รอบข้างขวัญหนีดีฟอตั้งเหิงเอี้ยขนลุกเกลียวกราวนั่นเป็นการใช้พิษชัดๆจงกวงอรหันเหล็กผุดลุกขึ้นทันทีกล่าวกับผู้รับใช้ที่หน้าทอสีอีกคนหนึ่ง รีบเพิ่มเติมสุรามาผู้รับใช้นั้นปฏิบัติตามอย่างรนลานอรหันเหล็กเบือนหน้าไปยังนักสู้ทั้งสี่กล่าวว่า พวกเจ้าเข้าไปสองคนหามซากศพลงจากเหลา นักสู้สองคนผุดลุกขึ้นหามซากศพผู้รับใช้นั้นลงจากเหลาไปผู้มาดื่มกินที่หลงเหลือก็พากันลุกขึ้นจากไปผู้รับใช้ยกสุรามาถึงแต่ไม่กล้าสาวเท้าเข้าใกล้ร่างสาลิกตลอดเวลาอรหันเหล็กแลเห็นเช่นนั้นได้แต่ประดับมาส่งถึงโต๊ะกวนอิมหยกรินให้นางจอกหนึ่งฝืนแย้มยิ้มกล่าวว่า ขอคารวะท่านสามจอกกวนอิมหยกปรบมือกล่าวว่าวิเศษแท้แต่ยังมีอีกประการหนึ่งอรหันเหล็กสุดนั่งประจันหน้ากับนางกล่าวว่า มีเรื่องใดโปรดสั่งมากวนอิมหยกหัวเราะคิกคักกล่าวเสียงหยาดเยิ้มค่ำคืนนี้ท่านหลับนอนกับเราด้วย อรหันเหล็กพันแปรเปลี่ยนเป็นอรหันมึนเมาหน้าแดงฉานจรดลำคอกล่าวว่า พวกเราพอดื่มเสร็จสิ้นจะกลับไปกวนอิมหยกกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด ท่านกล้ากล่าวคำกลับไปอีกเราจะฆ่าท่านจากนั้นยกจอกดื่มรวดเดียวหมดสิ้นอรหันเหล็กไม่กล้ากล่าวกระไรลิ้นให้กับนางอีกจอกหนึ่งโชั่วพริบตานางก็ดื่มลงไปสิบกระจอกหน้าผุดผาดแปรเปลี่ยนไปแดงฉานสดใสยิ่งงามละลานหน้าลุ่มหลงน่าเสียดายที่เป็นสตรีวิปลาสนางหนึ่งอรหันเหล็กสั่งให้ผู้รับใช้เพิ่มสุราอีกป้านใหญ่โยกย้ายถ้วยตะเกียบของมันมารำดื่มร่วมกับกวนอิมหยก ดูท่าทีมีเจตนากรอกนางจนเมาไม้แล้วนำตัวกลับไปผ่านไปชั่วครู่กวนอิมหยกพันชี้มือไปยังตังหึงเอี้ยกล่าวว่า เรียกบุรุษผิวดำมาเมื่อมนั้นมาร่วมดื่มกับเราสามจอก ตังหึงเอี้ยมองนางวูบหนึ่ง ยิ้มน้อยๆไม่กล่าววาจาอรหันเหล็กรีบกล่าวว่า นี่ไม่เหมาะสมกวนอิมหยกส่งเสียงว่า ไม่มีอันใดไม่เหมาะสมมันอายุเยาว์ร่างกายแข็งแรงเราชมชอบเป็นที่สุดอรหันเหล็กหัวเราะไม่ออกร้องไห้ไม่ได้กล้าก็สองนักสู้ที่เพิ่งกำมาจากหามซากศพผู้รับใช้ไป ขอให้สหายริมหน้าต่างลงไปดื่มกินที่ชั้นล่างนักสู้ทั้งสองสาวเท้าก็หาตังหึงเอี้ยกล่าวว่าสหายเชิญลงไปดื่มกินที่ชั้นล่างตังหึงเอี้ยกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าพอใจที่จะอยู่ที่นี้ นักสู้ทั้งสองหน้าแปรเปลี่ยนไป หนึ่งในสองกล่าวเสียงหนัก สหายโปรดถนอมตัวเองด้วย หมายความว่าอะไรยังคงจากไปเองจะประเสริฐกว่าไม่เช่นนั้นเล่าเท่ากับแสหาเรื่องเองตังหึงเอี้ยแย้มยิ้มอย่างเยือกเย็นไม่ตอบคำนักสู้ผู้กล่าววาจาขุ่นแค้นจึงยื่นมือออกตะปบปราดท่วงท่ายานุมือกับหมดจดนักตังหึงเอี้ยแซงไปไม่รู้สึกตัวปล่อยให้มันตะปบขวากลุ่ม นักสู้นั้นกระชากโดยแรงคิดฉุดลากตังเหิงเอี้ยพ้นจากที่นั่งแต่เฉกเช่นแมลงปอขย่มเสาหินตังเหิงเอี้ยไม่ขยับเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยนักสู้ผู้นั้นหน้าแปรเปลี่ยนไปซีดเผือดทราบว่าผ่านพบยอดฝีมือแล้วนักสู้อีกผู้หนึ่งเห็นเช่นนั้นแค่นเสียงอย่างขุ่นเคืองกระชากกระบี่ยาวแทงสวบใส่โซ่ตังเหิงเอี้ยตังเหิงเอี้ยหยิบฉวยตะเกียบตวัดขึ้นวูบในเสียงอุทานอันแตกตื่นกระบี่นักสู้นั้นถูกปัดปลายเบเบือนไปส่วนเซถอยไปสี่ห้าเก้าชนโต๊ะเก้าอี้ชุดหนึ่งล้มละเนระนาดวิชาฝีมือนี้นับว่าแตกตื่นสถานโลกนักสู้ผู้คร่ากลุ่มข้อมือตังเหิงเอียแตกตื่นจนขวัญฝ่อขายมือถอยกายไปด้านหลังเองอรหาเด็กผุดลุกขึ้นกล่าวเสียงทุ้มหนัก สหายยอดเยี่ยมนักมีคำเรียกหาว่ากระไร ตังเหิงเอี้ยเค้นเสียงว่า นักศึกษานินตังเหิงเปิงยิน อรหาเด็กยามนี้จึงพบว่าตังเหิงเอี้ยกับสะพายกระบี่ดังนั้นถลึงตากล่าวว่า สหายกับฝ่าฝืนกล้าสะพายกระบี่ตังเหิงเอี้ยกล่าวอย่างเฉยชาความนี้ได้รับอนุญาตจากหัวหน้าขบวนนักสู้พิทักษ์กฎประจำนาครสงเจกอุ้ยแล้วอรหารเหล็กส่งเสียงดังอืมอย่างสงสัยใจแสดงแน่ชัดเรื่องตังเหิงเอี้ยเข้าพบสงเจกอุ้ยมันยังไม่ทราบกล่าวว่า สหายทราบความมาเล่าฮูหรือไม่ตังเหิงเอี้ยแซงเป็นไม่รู้จักกล่าวว่า กำลังจะเรียนถามทีเดียว เล่าฮูจ้งกวงป้อมและยำทานอรหารเหล็กงักไตอ้อเสียคารวะแล้วจบคำประสานมือคารวะแต่ไก่อรหารเหล็กก็ไม่คารวะตอบกล่าวว่า บัดนี้เชิญสหายจากไปได้ ตังเหิงเอี้ยขบคิดอย่างว่องไวตนกำลังหาทางปะปนเข้าป้อมไร้จำทานอยู่แต่ไม่อาจสยบยอมต่อหน้าบริวารชั้นสูงของป้อมไม่เช่นนั้นจะเสื่อมสูญคุณค่าดังนั้นสุดนั่งลงดังเดิมกล่าวอย่างทอนง เนื้อสานินไม่เคยรับการต้อนรับเช่นนี้มาก่อนอรหารเหล็กรู้สึกเสื่อมเสียหน้าอย่างใหญ่หลวงจงกวงป้อมเล่นทานอันยิ่งใหญ่ไหนเลยเคยเป็นคนกล้าขัดขืนคำสั่งมาก่อนสีหน้าพันขิ้งเครียดลงกล่าวว่า สหายถือดีว่ามีพลังฝีมือสูงเยี่ยมหรือไร ตังเหิงเอี้ยจิบดื่มสุราอย่างแช่มช้ากล่าวว่านี่กับมิก้ากวนอิมหยกร้องว่า เข้ามาร่วมดื่มกับเราสามจอกตังเหิงเอี้ยพโหยสะผุดลุกขึ้นอีกคราสาวเท้าไปยังโต๊ะที่นั่งฝ่ายตรงข้ามอรหาเด็กสองตาแดงฉานแต่คล้ายมีข้อกิ่งเกรงใดไม่กล้าอาละวาดเพียงเขม้นมองตังเหิงเอี้ยแน่วนิ่งตังเหิงเอี้ยมาถึงหน้าโต๊ะประสานมือไปกล่าวว่า ประมุขป้อมแซ่ช่างเป็นพี่ท่านกำมังกวนอิมหยกหัวเราะคิกคักกล่าวว่า นี่ใหญ่ต้องถาม ดื่มสักจอกเถอะกล่าวพางผลักจอกสุราไปเบื้องหน้าตั้งหึงเอี้ยแย้มยิ้มเล็กน้อยยื่นมือไปรับจอกสุรากวนอิมหยกกับยื่นมือกันไว้กล่าวว่า ยังคงอย่าได้ดื่มเลยเพราะเหตุใดเราไม่คิดปิดชีวิตท่านแล้วหมายความว่าอะไรสุรานี้ได้ผสมพิษร้ายแรงกัดกร่อนลำไส้ทำลายกระเพาะในชั่วพริบตาตั้งหึงเอี้ยขนลุกเกลียวคนที่ประลาดคุมข้างย่อมไม่มีความแน่นอนให้ประเมินได้มิว่าเรื่องราวใดก็สามารถกระทำผู้รับใช้เมื่อครู่นับเป็นตัวอย่างอันดีนางระบุว่านี่เป็นสุราพิษคาดว่าเป็นไปได้ขณะอยู่ในหุบเขาบูซัวพืชพันธุ์บุพาที่นักพจชราเพาะปลูกล้วนมีพิษนางเป็นภรรยานักพจชรานั้นย่อมต้องไปยอดในมือวิชาพิษด้วยอรหันต์เด็กกล่าวเสียงเย็นอย่าเยียบหากกลัวตายก็รีบจากไปเถอะกวนอิมหยกหดมือกลับกล่าวว่า หรือท่านกล้าดื่มสุราจอกนี้ตั้งเหิงเอี้ยเทกเช่นขี่อยู่บนหลังเสือมิทราบจะทำอย่างไรแต่พิษร้ายมิใช่จะล้อเล่นได้พอพลาดพลั้งจะจบชีวิตไปทันทีหากไม่ดื่มมีแต่จะพะจากไปอรหันต์เหล็กกล่าวอย่างเหยียดหยาม สหายยังคงอะไรอาวรณ์อันใดหรือ ตั้งหึงเอี้ยขบคิดอย่างว่องไว หากจะลงเหลาไปใหญ่ไม่ใช่เสื่อมเสียหน้านักตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เห็นกวนอิมหยกมีปฏิกิริยาผิดปกติ จอกสุรานี้นางใช้ดื่มกินที่ว่าผสมพิษหลายแรงอาจบางทีเป็นวาจาโคมลอยดังนั้นตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยว ยกจอกขึ้นดื่มรวดเดียวหมดสิ้น นี่เป็นการพนันชีวิตหากพนันพ่ายแพ้ก็จะสูญเสียชีวิตไป หากชนะก็เพียงพิสูจน์ความฮึกเหิมห้าวหาญอรหันเหล็กและนักสู้ทั้งสี่ขม้นมองตังเหิงเอียจับตาดูเหตุเปลี่ยนแปลงผ่านไปครู่ใหญ่ยังมีปฏิกิริยาใดกวนอิมหยกเอียงหน้ากล่าวว่า ท่านไม่กลัวพิษ จากวาจาประโยคนี้พิสูจน์ว่าในสุราผสมยาพิษจริงๆตังเหิงเอี้ยสงสัยใจยิ่งเหตุไฉนไม่ถูกพิษแทรกซึมเล่าทันใดหวนนึกถึงตอนที่กลับจากเมืองแป๊ะตีเสียเหยียบย่างเข้าเขตห่วงห้ามของสำนักกระดูกขาวฝ่ายตรงข้ามก็เคยใช้พิษแต่ตนกลับไม่ได้รับอันตรายหลังจากขบคิดไข้ควร อาจเป็นไปได้เพียงประการเดียวคือชายชราแขนเดียวได้ขจัดพิษของธงอาญาให้กับตนคาดว่ายาขจัดของท่านมีประสิทธิภาพยืนยาวไม่เช่นนั้นตัวยานั้นสามารถป้องกันพิษนานา นอกจากนี้ก็ไม่มีหนทางที่เป็นไปได้อีกแล้วขณะขบคิดแซงกาวอย่างเฉยชาพิษอันน้อยนิดนับเป็นอย่างไรได้ออนอาหารเหล็กและสู้ทั้งสี่สีหน้าเป็นแววแตกตื่นชายานักศึกษานินไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่กลับมีระดับฝีมือสูงเยี่ยมทำให้เกรงกลัวพิษหลายแรงในยามนั้นเองนักสู้ผู้หนึ่งปรากฏขึ้นที่หน้าบันไดน้อมคารวะแต่ไกลกล่าวว่า น้อมพบจ้องกวงผู้แลทั่วไป มีเรื่องใดศิษย์ได้รับคำสั่งให้มาเชื้อเชิญนักศึกษาเนนท่านนี้ ได้รับสั่งจากผู้ใด หัวหน้าขบวนแซ่สงออนอาหารเหล็กงักไตชำเลืองมองตังหึงเอี้ยวูบหนึ่งสีหน้าปรากฏแววพิศวงไม่เข้าใจตังหึงเอี้ยไม่คิดพัวพันสืบไปกล่าวว่า งักจ้งก้วงลาก่อนกวนอิมหยกยกมือกล่าวว่า ช้าก่อนตังเหิงเอี้ยเลิกคิ้วกล่าวว่าท่านมีคำแนะนำใด ท่านยังติดค้างสุราอีกสองจอก สุราพิษกันนั้นหรือ ไม่ครานี้ไม่ผสมพิษแล้วตังเหิงเอี้ยยกป้านสุราขึ้นลิ้นใส่จอกดื่มรวดเดียวสามจอกกล่าวว่า ใช้ได้แล้วกะมังกวนอิมหยกปากส่งเสียงพึมพำไม่ทราบพึมพำว่าอะไร ประกายตาที่แตกซ่านจ้องมองคือบนเพดานเริ่มตอบวาจาตังเหิงเอี้ยพันกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด ไม่ได้เราต้องฆ่าคนออนอาหารเหล็กถอยกายไปสามก้าวใหญ่กล่าวเสียงกระเซาโรคกำเริบแล้วตังเหิงเอี้ยสถานใจวูบจากวาจาประโยคนี้คาดคะเนได้ว่ากวนอิมหยกพอวิปลาสขุมข้างอาจบางทีชมชอบฆ่าคนขณะขบคิดและเห็นกวนอิมหยกผุดลุกขึ้นจากโต๊ะสองตาสาดประกายหน้าพันพึงเชกเช่นสายตาอสรพิษทำให้ตังเหิงเอี้ยประวัตินึกถึงนักพจชราในภูเขาบูซัวมันก็มีประกายตาเยี่ยงนี้กวนอิมหยกหลังจากกวาดสายตามองไปรอบข้างก็สาดพุ่งมายังตังเหิงเอี้ยออนอาหารเหล็กกล่าวเสียงสั่นสะท้านนักศึกษานินคอยท่านกระทำเรื่องหนึ่ง เรื่องอันใด ท่านไม่เกรงกลัวพิษให้จีสกัดจุดของนางเพิ่งจบคำกวนอิมหยกก็สะบัดแขนเสื้อปาใส่ตังเหิงเอี้ยกลิ่นหอมประหลาดชนิดหนึ่งก็กระจายออกครอบคลุมใส่ตังเหิงเอี้ยไม่ทราบว่าตนเองไม่เกรงกลัวพิจารณาจริงๆหรือไม่ อดใจสถานหวั่นไหวไม่ได้ประกบนิ้วจีสกัดจุดฝ่ากาดไปอย่างว่องไว แววเสียงครางเบากวนอิมหยกร่างอรทวยล้มฟุบลงออนอาหารเหล็กเหลียวหน้าไปกล่าวกับนักสู้ผู้หนึ่ง ตะเตรียมเกี้ยวในบัดดล น้อมรับคำสั่งนักสู้ผู้นั้นลงจากเหลาไปทันทีออนอาหารเหล็กจึงประสานมือต่อตังหึงเอียอย่างกระดากกระเดื่องกล่าวว่า เล่าหูขอขอบพระคุณอย่างสูงตังหึงเอียกล่าวอย่างเฉยชานั่นกลับไม่ต้อง วิชาสกัดของสหายจะตบขายอย่างไร นี่เป็นวิชาเอกเทศอภัยที่ไม่อาจเรียนบอกอย่างนั้นข้าพเจ้าหลังจากพบกับหัวหน้าขบวนแซ่ซ่ง จะรับใช้อีกคราแต่ข้าพเจ้าค้างแคงใจนักน้องของยอดมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินไฉนสูญเสียสติสัมปชัญญะไป ออนอาหารเหล็กกล่าวอย่างลำบากใจ นับว่าเป็นเพศภัยที่ไม่คาดหมายเถอะตังเหิงเอียไม่ทักถามสืบไปหันเหหัวเรื่องกล่าวว่า ยายไม่คุมตัวนางไว้ ความจริงจัดสร้างห้องหับพิเศษให้แต่นางใช้พิษสังหารหญิงรับใช้ที่ส่งอาหารทะลวงฝ่าออกมา อ้อหากแม้นทำลายพลังฝีมือของนางเล่า ประมุขป้อมเรามุ่งหวังว่าสักวันหนึ่งสามารถรักษานางเป็นปกติไม่อาจตัดใจทำลายพลังฝีมือ ข้าพเจ้าขออำลาแล้วประสานมือคารวะไปติดตามนักสู้ผู้ส่งข่าวลงจากเหล่าชั่วพริบตามาถึงตึกหลังใหญ่อันเป็นที่พำนักของนักสู้พิทักษ์กฎ สงเจกอุยได้รอต้อนรับอยู่นอกห้องโถงอริยาบุตรผิดแผกจากครั้งก่อนโดยสิ้นเชิงทั้งสองสาวเท้าเข้าห้องโถงสุดนั่งลงประจันหน้า ตั้งหึงเอี้ยเอ่ยปากขึ้นก่อนมีทราบมีคำแนะนำใดจะสั่งสอนสงเจกอุ้ยหัวร่อแล้วกล่าวท่านประมุขป้อมเชื้อเชิญท่านไปเข้าพบตั้งหึงเอี้ยแซงเป็นคุ้นคิดกล่าวว่ามีความจะเป็นเช่นนั้นหรือ ประมุขป้อมเรานิยมชมชอบในการคบหาสหายเลื่อมใส่นักสู้ที่มีพลังฝึกปือล้ำเลิศไปที่สุดอ้ออย่างนั้นนับเป็นเกียรติของข้าพเจ้าอย่างสูง